สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่น่ารักของปริยวิทย์ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้มีแต่นิยายวายสนุกสนุกครับ นิยายวายโรแมนติกดราม่าเรื่องใต้หล้าจรดน่านฟ้า เสนอเป็นบทที่ 17 เป็นบริบทของน่านฟ้า ที่มีชื่อว่า คนของใต้หล้า part 4อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จากตอนแรก ที่ยังนึกลังเลสงสัย ว่าความสุขที่เพิ่งได้รับมาเมื่อคืน มันเป็นความฝัน หรือความจริงกันแน่ รอยยิ้มกลิ่มของผม ยังคงเปื้อน อยู่บนใบหน้า ตอนที่เดินลงมาจากบันได ลงไปยังชั้นล่าง จนกระทั่ง เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะคิกคัก ในลำคอ ในที่สุด ใต้กับฟ้า อย่างนั้นเหรอ <laughs> ทำไมจะต้อง ให้พูดแบบนั้นด้วยล่ะ <laughs> ทันใดนั้น ความลังเลสงสัยของผม ก็พลันได้รับคำตอบที่ชัดเจน และคอยตอกย้ำให้ผมรู้ว่า ทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องโกหกหลอกลวง จากพวกนักธุรกิจจอมวางแผน อย่างใต้หล้า สวัสดิ์อนันต์ทั้งสิ้น นั่นก็คือ ความจริงจากปากของพยานปากเอก อย่างคุณเนตรนภานั่นเอง ไม่คิดว่านอกจากฉันแล้ว คุณใต้หล้าก็ยังมีแขกอีกคน แถมยังมีห้องพักส่วนตัวอีกต่างหาก ผู้หญิงคนนี้ยืนกอดอกอยู่ตรงโซฟารับแขกขนาดเล็ก สีหน้าของเธอ เอาเรื่องแบบ พร้อมรบมาก ผมจะทำยังไงดี ตั้มก็นอนเจ็บอยู่ บ้านพักหลังข้างๆ ซึ่งผมก็กำลังจะไปเยี่ยมเขาอยู่พอดีเลย นายไม่ได้ยินที่ฉันคุยกับนายหรือไง หรือว่าหยิ่ง เพราะคิดว่าตัวเอง เป็นคนสำคัญของคุณใต้หล้า ผมไม่ได้คิดแบบนั้นครับ ตอนแรกคิดว่าจะตอบแบบส่งๆออกไป เพื่อตัดความรำคาญ จากนั้นก็จะรีบเดินสวนออกไป ยังบ้านพักอีกหลังที่มีเพื่อนสนิทนอนเจ็บอยู่ตามที่ตั้งใจ แต่ทว่า ผมกลับ ถูกคนที่ตั้งใจมาหาเรื่อง รั้งเอาไว้ด้วยถ้อยคำ และ การกระทำที่แสนร้ายกาจ จะไปไหน ฉันคุยด้วยก็ต้องอยู่คุยกับฉันสิ นายไม่มีสิทธิ์เดินหนี โอ๊ย คุณเนตรนภา ผมเจ็บนะ เจ็บเหรอ ใครเจ็บ ฉันนี่ ที่เจ็บมากกว่านาย คิดดูสิ ว่าไม่ใช่ฉันหรอกเหรอที่เป็นคนเจ็บ เขาทิ้งฉันไว้ในห้องนอนคนเดียว แล้วแอบมาหานายที่นี่มานอนกับนายทั้งคืน คนที่เจ็บมันควรเป็นฉันมากกว่าไม่ใช่หรือไง ฝ่ามือเล็ก ประดับด้วยสีแดง ที่ติดอยู่บนเล็บสวย จิกลงมาบนแก้มของผมสุดแรง มันเจ็บจนน้ำตาของผมไหลพราก ผมไม่ได้พูดอะไรสักคำเพราะ ผมเถียงเขาไม่ออก คนที่เจ็บสมควรเป็นเธอ จริงๆนั่นแหละ แต่คนที่เจ็บ ก็ไม่ใช่เธอคนเดียวสักหน่อย ผมก็เจ็บนะ ผมก็มีหัวใจนะ ผม ก็เจ็บ ไม่ต่างจากคุณ ไม่จริง นายจะเจ็บเหมือนฉันได้ยังไง ใต้ล่าเขาไม่ได้นอนกับฉัน แต่เขามานอนกับนาย โอ๊ย ผมเจ็บ นายจะรับรู้ว่าความเจ็บปวดมันเป็นยังไง ถ้าอยากขาย ฉันช่วยสงเคราะห์ บอกให้เพื่อนที่ทำธุรกิจด้วยกัน มาช่วยซื้อให้ก็ได้ แต่อย่ามายุ่งกับผู้ชายของฉัน โอ๊ย ตาย ช่วยฟ้าด้วย เนตรนภา อย่าล้ำเส้นผม ปล่อยน่านฟ้า สวรรค์ได้ยินเสียงของผม แล้วทำให้คุณใต้ล่า ได้ยินเสียงของผม เขาโผล่เข้ามาได้ถูกเวลาพอดี ก่อนจะตรงเข้ามาสะบัดข้อมือของผู้หญิงคนนี้ ออกไปจากแก้มของผม หัวใจของผมกลับเต้นระส่ำยิ่งกว่าเดิม เพราะกลัวว่าเขาจะทำร้ายผู้หญิง ซึ่งมันไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่ง อย่าทำร้ายเธอนะครับ อันนี้คือ ผมพูดได้แค่ในใจเท่านั้น คนอย่างคุณใต้ล่ายิ่งห้าม ก็คงเหมือนยิ่งยุหรือเปล่านะ แต่สาวสวยคนนี้ก็ไม่อ่อนโยน ให้สมกับที่ผมห่วงใยเธอเลยเหอะ ผมเจ็บแก้มไปหมดแล้ว ล้ำเส้นเงินเหรอคะ แสดงว่าคุณยอมรับใช่ไหม ว่าคุณกับผู้ชายคนนี้ มีอะไรเกินเลยกันไปถึงขั้นไหนตอนไหนแล้ว เนตไม่น่าหลงเชื่อคำพูดของคุณเลย คุณใต้ล่า ในขณะที่คุณเนตรนภากำลังฟูมฟายอยู่นั้น ผมสังเกตเห็นคุณใต้ล่าเขากำหมัดแน่น ยังกับ กำลังสะกดกั้นอารมณ์ตัวเองไม่ให้พลุ่งพล่านไปมากกว่านี้ เหมือนเขาพยายามทำใจเย็น ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เนตรขอให้คุณ เลิกยุ่งกับผู้ชายคนนี้ของคุณ คุณจะว่ายังไงคะ ผมถึงได้บอกคุณไง ว่าคุณอย่ามาล้ำเส้นผม ถ้าอย่างนั้น คุณก็อย่าหวังว่าจะได้อะไรจากเนตรหรือจากคุณพ่อเลยค่ะ เนตรนภา คุณรู้อะไรไหม คุณทำอะไรไม่ได้หรอก แม้แต่พ่อของคุณ ก็ตาม คำพูดเยือกเย็นของคุณใต้ล่า มันทำให้ผมขนลุกซู่ ผมรู้สึกว่าเขาคนนี้น่ากลัว จนไม่กล้าขยับหรือหายใจแรง กลัวจนถึงขนาดน้ำตาไหลออกมาไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าคนตรงหน้าจะรู้สึกเหมือนกันไหม ผมลอบมองไปที่ดวงหน้าหวานซ่อนเปรี้ยว ของคุณเนตรนภาที่มีแววตาสั่นระริก แต่กลับ กัดริมฝีปากแน่น บ่งบอกให้รู้ว่าเธอเป็นคนที่ไม่เคยยอมใครหน้าไหน ลูกคุณหนูไฮโซ ที่ถูกเสี่ยมสอนให้รู้จักการเอาชนะมาตั้งแต่เด็ก จะต้องไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแน่ๆ ผมแอบเห็นแววตา ของความเจ็บ ซ่อนอยู่ในใจของเธอ ในขณะเดียวกัน ก็ปนเปื้อนไปด้วยความเครียดแค้น สองสายตา ของพวกเขาทั้งสองคน ที่กำลัง ปะทะกัน ราวกับเป็นศัตรู ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ยังรักใคร่หวานชื่น วงการธุรกิจนี่ มันอะไรกันนะ เนตขอสั่งให้คุณฆ่ามันซะ ไม่อย่างนั้น JK จะไม่มีวันร่วมมือกับคุณเด็ดขาด ทันทีที่ผมได้ยินคำว่าฆ่า หลุดออกมาจากปากของผู้หญิงคนนี้ ผมถึงกับ ผงะถอยหลังลงไปหนึ่งก้าวแทบจะทันที หลังจากนั้นเรี่ยวแรงจะยืนก็หายไปหมด ถึงขนาดจะต้องฆ่ากันทิ้ง ขนาดนั้นเชียวเหรอ ขาของผมก้าวถอยหลังลงไป เป็นก้าวที่สองโดยอัตโนมัติ แต่แผ่นหลังของผมกลับถูกฝ่ามือหนา ของคุณใต้ล่าผลักเอาไว้ ก่อนที่เขาจะก้าวออกไปเผชิญหน้ากับคุณเนตรนภาอีกครั้ง ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่คำสั่ง แต่มันอยู่ที่ว่า ยังไม่เคยมีใคร กล้าออกคำสั่งกับใต้ล่าสวัสดิ์อนันต์ ถ้า JK จะไม่ให้ความร่วมมือกับใต้ล่ากรุ๊ป ผม ในฐานะเจ้าของบริษัท ก็จะจำใส่ใจเอาไว้ ต่อไปก็อย่าหาว่าใต้ล่า ทำอะไรไม่ไว้หน้า JK ก็แล้วกัน นี่ คุณหมายความว่าอย่างไง วัด ให้คนไปส่งแขกให้ถึงฝั่ง จากนั้น ก็ให้เธอกลับเอง รับทราบครับคุณใต้ล่า ผมลอบมองตามแผ่นหลังของคุณเนตรนภาที่เดินออกไปทันทีแบบ กระฟัดกระเฟียด สายตาในตอนที่เธอ หันกลับมามองผม รู้ได้ทันทีเลยว่า มันไม่จบง่ายๆ คุณใต้ล่าไม่ แม้กระทั่งให้คุณเลขาวิทวัฒน์ ไปส่งเธอ แต่กลับ ให้ลูกน้องคนอื่นไปส่งแทน นี่ถือว่า JK กับใต้ล่ากรุ๊ป ต้องมาบาดหมางใจกัน เพราะผม หรือเปล่า ผมแอบเห็นคุณใต้ล่ากำหมัดแน่น คงจะเจ็บใจ ที่ผมทำให้เขาพลาดในเป้าหมายสำคัญทางธุรกิจของเขาไป ผม ต้องทำ อะไรสักอย่างหนึ่ง ไหมนะ คือ คุณใต้ล่าครับ คือ ถ้าคิดจะพูด ก็อย่าอ้ำอึ้ง ปล่อยให้คุณเนตรนภา กลับไปทั้งที่โมโหแบบนั้น มันจะดีหรอครับ คุณคิดว่าผมควรทำยังไง อีกฝ่ายเงยหน้าขึ้นมองผมตรงๆ สายตาที่เขาใช้ ทำท่าทางยียวน กวนประสาทแปลกๆ ผมว่าควรจะเคลียร์กับเธอให้เข้าใจจะดีกว่านะครับ ถ้าเธอจะเข้าใจคงเข้าใจไปนานแล้ว ไม่ต้องให้พูดซ้ำซากหรอก อีกอย่าง คำว่าเคลียร์ของเนตรนภา คือเธอต้องการให้ผมฆ่าคุณ คุณว่าผม ยังสมควร ต้องเคลียร์กับเธออยู่ไหม ผมเม้มริมฝีปากแน่น ก่อนจะก้มหน้างุด แล้วส่ายหน้า ผมไม่มีอะไรต้องพูดต่ออีกแล้ว คนอ่อนแออย่างผมคงทำได้เพียงแค่นี้ ก้มหน้า แล้วก็ทำตามคำสั่ง ไหน เงยหน้าขึ้นสิ แต่แล้วในขณะนั้นคุณใต้ล่าก็เอื้อมมือมาเชยคางของผมให้เงยขึ้น ก่อนจะจับพลิกไป พลิกมาอย่างเบามือ เพื่อดูรอยแผลช้ำที่แก้มทั้งสองข้างของผม ต้องไปหาหมอไหม ไม่ต้องหรอกครับ แล้วจะไม่เป็นแผลเป็นหรอ ทายาไว้ เดี๋ยวก็หายครับ ถือว่าผม ถามคุณแล้วนะน่านฟ้า ครับ คุณใต้ล่า แต่แล้วทันใดนั้น พฤติกรรมของคนสองบุคลิกอย่างคุณใต้ล่า ที่เคารพรักอย่างเขา ก็ทำให้ผมตัวแข็งทื่อ เพราะจู่ๆ เขาก็พรวดพลาดเข้ามาเบียดผมเข้ากับกำแพงแล้วยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆวงเล็บใกล้ซะจน ผมหายใจไม่ออก จากนั้น เขาก็พูดออกมา ด้วยน้ำเสียงกดต่ำว่า ทำไมคุณถึง ไม่เรียกผมว่าใต้ แล้วแทนตัวเองว่าฟ้า ครับ ทำไมทีกับคนอื่น คุณถึงเรียกได้ ก็ ที่คุณยังไม่เรียกผมเลย น่านฟ้า นั่นไง นั่นไงล่ะคนบ้า ผมหันหลังควับให้กับเขาทันที พร้อมกับกอดอกแน่น ก่อนจะรีบเดินหนีออกมาจากตรงนั้นเลย คนเอาแต่ใจที่ดีแต่บังคับคนอื่นให้ทำตามคำสั่งของตัวเอง เรื่องอะไรผมต้องยอมเรียกเขาแบบนั้นด้วยล่ะ ทั้งที่อุตส่าห์ เคยเรียกไปแล้วแท้ๆ ฟ้า เกิดอะไรขึ้น มีอะไรหรือเปล่า ทะเลาะกันเรื่องอะไรหรอ <coughs> ตั้ม เป็นไงบ้างอะ ค่อยๆนะ ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันสักหน่อยอะไม่มีอะไรทั้งนั้น ได้ยินเสียงดัง ถึงได้ออกมาดูไงเล่า ก็ทำไมเขาจะต้องเอาเรื่องที่ฟ้าไม่เรียกเขาว่าใต้ และไม่แทนตัวเองว่าฟ้ามาเป็นประเด็นด้วยล่ะ สรุปว่าทะเลาะกันเรื่องนี้เหรอ ก็ เปล่าซะหน่อย ช่างเถอะนะ ว่าแต่ตั้มเป็นยังไงบ้างมีไข้หรือเปล่า เช็ดตัวหรือยัง ไม่มีฟ้าเช็ดตัวแล้ว ตั้มโอเคแล้ว ไม่มีไข้จริงด้วย แล้ว ปวดหัวไหม กินยาหรือยัง ไม่ปวด กินยาแล้ว แล้วข้าวล่ะกินหรือยัง กินแล้ว กินกับอะไร โหฟ้ากินข้าวต้มไปแล้ว เดี๋ยวนะ ข้าวก็กินแล้วยาก็กินแล้วตัวก็เช็ดแล้ว ใครเช็ดให้อ่ะ แล้วใครป้อนข้าวป้อนยา เอา ลุกไหวแล้วเหรอ ทันใดนั้นเองเสียงหนึ่งก็ดังแทรกขึ้นมา กลางบทสนทนา ระหว่างผมกับเพื่อนสนิท เอ๊ะ ในมือของคุณเลขาวิทยวัฒน์ ถือถ้วยข้าวต้มกับแก้วน้ำ และยาแก้ไข้ อีก2 เม็ดมาด้วย ผมเหล่มองพวกเขาทั้งคู่อย่างตื่นเต้น ครับ ดีละ งั้นก็กินข้าวกินยา แล้วก็พักผ่อนอีก เขายื่นทุกอย่างที่เขาถือมาให้กับเพื่อนสนิทของผม แล้วเขาก็เดินจากไป พร้อมกับใบหน้านิ่งๆ แต่ทว่า ในความคิดของผมนั้นมัน เป็นเขาก็ไม่ได้แย่นะตั้ม เดี๋ยวนะฟ้า เขาไม่ได้จีบตั้ม อาจจะเป็นวิธีการจีบแบบบอดี้การ์ดของมาเฟียก็ได้ ใครจะไปรู้ ดีใจด้วยนะตั้ม ฟ้า เชื่อฟ้าเถอะนะ ฟ้า confirm แล้วใบหน้าของผมก็เปื้อนไปด้วยรอยยิ้มกลิ่มของความหวัง และ หวังว่าเขา จะไม่เป็น ไอ้คนบ้า เหมือนเจ้านายของเขานะ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับใต้หล้าจรดน่านฟ้า ตอนนี้จะเริ่มมีบทหวานๆเกิดขึ้นระหว่างพวกเขาแล้วนะครับ โปรดติดตามลุ้นตอนต่อไป ว่าจะมีฉากหวานๆให้ได้ฟินกันอีกหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปนิยายเสียงจากช่องนิยายYฟังฟินฟินช่องนี้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ